โอ้โหครับสุดยอดเลยนะครับ เบสแน่นๆแบบนี้นะครับวันนี้บอกเลยนะครับราคาไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวดูใต้คอมเมนต์นะครับเขาขายกันอยู่ราคานี้เลยจริงๆนะครับแต่วันนี้นะครับผมมาจัดโปรโมชั่นพิเศษทั้งชุดแบบนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับตัวนี้นะครับเป็นลำโพงบลูทูธขนาดดอก หกจุดห้า นิ้วคูณสองนะครับพร้อมเสียงแหลมนะครับขนาด สอง นิ้วคูณสองนะครับอุปกรณ์แถมในหนึ่งชุดนะครับก็จะมี wireless microphone นะครับตัวนี้นะครับเสียงดีด้วยนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับขนาด สิบห้า โวลต์ สอง แอมป์ หนึ่ง ลูกนะครับรีโมทคอนโทรลพร้อมสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับทั้งหมดนี้นะครับจัดส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม แบตเตอรี่อึดๆนะครับให้มาถึง สองพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์อาวกันเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้ก็เป็นรุ่นนะครับ เอ็ม อาร์ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ เอ็น นะครับสามารถเช็คราคาได้ทุกที่นะครับวันนี้นะครับเพจเราจำหน่ายถูกสุดๆนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโทรติดต่อผมโดยตรง ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง เก้า สอง ห้า หก ได้ของตรงปกแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับก็มารีวิวประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนจากไปทดสอบไมโครโฟนนะครับหวานๆให้ฟังสักนิดนึงนะครับแล้วลืมไปให้ลืมให้ดูด้านหลังนะครับด้านหลังปุ่มปรับเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมีปรับเบสปรับแหลมนะครับปรับ echo ไมค์ได้นะครับเร่งเบาไมค์ได้มีช่องเสียบกีตาร์ด้วยนะครับมี volume เร่งเบากีตาร์แยกให้นะครับช่องเสียบไมค์เพิ่มโอ้โหเยอะแยะมากมายสำหรับรุ่นนี้นะครับใครได้ไปผมบอกเลยคุ้ม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเดี๋ยวมาลองเสียงไมค์กันดูนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับสวัสดีครับเป็นไงฮะหวานไหมฮะเสียงไมค์นะครับก็จัดเลยนะครับราคานี้ไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับเดี๋ยวหมดแล้วจะเสียดายนะครับก็เดี๋ยวลากันไปจริงๆแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ